ดูดวงรายวัน 12 ราศีประจำวันที่ 23 เดือนเมษายน 2566 ท่านที่เกิดราศีมังกร วันนี้คุณจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ หรือไปในสถานที่ใหม่ๆ ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น หรือมีความรู้สึกสบายอกสบายใจ หรือบางท่านก็ได้ทำสิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกดีมากๆ ด้านความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่รักอยู่แล้ว ก็เป็นช่วงเวลาที่ยังดีต่อกันสำหรับคนโสดได้พบเจอคนที่ถูกใจใช่เลย เจอแบบปุ๊บปั๊บตื่นเต้นดี ด้านการเงินของคุณยังมีใช้จ่าย ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว ดูดวงท่านที่เกิดราศีกุม วันนี้คุณจะมีความสุขใจและสบายใจดี และได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำ มีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกโล่งอกโล่งใจ ด้านความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่รักอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังดีต่อกันอยู่สำหรับคนโสดก็ได้พบเจอคนที่ถูกใจและเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้น ด้านสุขภาพจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแขนขาปากฟัน กระดูกโครงสร้างของร่างกาย ดูดวงท่านที่เกิดราศีมีน วันนี้คุณมีโอกาสได้พบเจอกับเพื่อนฝูง หรือญาติพี่น้องที่ไม่ได้พบเจอกันมานานแล้ว ก็มีโอกาสได้พบเจอและทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจดี หรือบางท่านก็มีโอกาสได้ของเก่าคืนมา หรือของหายแล้วได้คืน ด้านความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเป็นคู่รักกัน เป็นช่วงเวลาที่พูดคุยกันดีขึ้น หรือให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันดีสำหรับคนโสดไปทางไหนก็จะมีเสน่ห์และมีคนอยากรู้จักคุณ หรือวันนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รู้จักใครบางคนจากการแนะนำจากเพื่อนหรือญาติ และบางท่านก็มีโอกาสไปงานเลี้ยงงานแต่งงานมงคล ไปในสถานที่สวยหรูดูดี ด้านการเงินคุณยังมีใช้จ่ายสะพัดดีมาก ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความตึงเครียด หรือเกี่ยวกับเส้นต่างๆ ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมษ วันนี้คุณจะสามารถจัดการหรือจัดสรรเรื่องต่างๆได้ดี บางท่านก็คิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนหรือเรื่องอนาคตข้างหน้าว่าจะเอายังไงต่อ หากท่านใดที่ทำการค้าวันนี้คุณก็จะมีรายได้เข้ามาดีมาก ท่านใดที่รอฟังข่าวดีก็จะได้รับข่าวดีนั้นๆ ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการเป็นไข้หรือการเป็นภูมิแพ้ ความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วหรือเป็นคู่รักก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีต่อกัน ทำอะไรก็ยังตามใจซึ่งกันและกันดี สำหรับคนโสดก็จะมีคนที่ถูกใจหรือว่าได้เรียนรู้กันมากขึ้นใจตรงกัน ด้านการเงินคุณยังมีใช้จ่าย ดูดวงท่านที่เกิดราศีพฤษภ วันนี้คุณจะมีความสุขใจสบายใจดี และดูคุณมีความสุขดี ได้ทำอะไรตามใจตัวเองหรือ อยู่กับตัวเองมากขึ้น หรือบางท่านก็มีโอกาสได้พบเจอเพื่อนที่ถูกใจ หรือไปในสถานที่ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ ด้านการเงินคุณยังมีเงินไว้ใช้จ่าย ด้านความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่รักแล้ว ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังดีต่อกัน และตามอกตามใจซึ่งกันและกันมากขึ้น คุยกันเข้าใจกันมากขึ้น สำหรับคนโสด คุณก็มีเรื่องที่สุขใจและคุณก็มีเสน่ห์ รักตัวเองให้มาก ค่อยๆตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องท้อง ปาก ฟัน ดวงตา ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมถุน วันนี้คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินเยอะพอสมควร หรือมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ด้านสุขภาพมดลูกหรือระบบสืบพันธุ์ไม่ค่อยดี หรือบางคนก็ผิวพรรณไม่ค่อยดี หรือแพ้เครื่องสำอาง หรือนอนไม่ค่อยหลับ ความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่รักแล้ว คู่ให้การสนับสนุนดี แต่อาจจะมีเรื่องที่ขัดใจกันบ้าง หรือบางคู่ก็อยู่ห่างกัน หรือคู่เจ็บป่วยไม่สบาย ดูดวงท่านที่เกิดราศีกรกฎ เป็นวันที่คุณมีความสุขสบายใจดี บางท่านก็เดินทางท่องเที่ยวสบายใจ หรือได้กินอาหารอร่อย ได้พบเจอมิตรที่ดี และได้พบเจอคนที่อยากคุยและคุยด้วยแล้วสบายใจ หรือบางท่านที่รอลุ้นข่าวดีเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีด้วยเช่นกัน ด้านความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือเป็นคู่รักก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีต่อกันสำหรับคนโสดก็มีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจและได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นทุกอย่างราบรื่นดี ดูดวงท่านที่เกิดราศีสิงห์เป็นวันที่คุณมีความสุขใจและสบายใจดี รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ หรือได้ติดต่อกับเพื่อนฝูงที่เข้าใจกันดี หากท่านใดที่ต้องทำงานอยู่ วันนี้คุณจะติดต่อเรื่องการงานสำเร็จดี หรือบางท่านก็มีโอกาสได้ไปงานเลี้ยงงานมงคล หรือไปสถานที่ที่ดีๆ ด้านความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่รัก เป็นช่วงเวลาที่ยังดีต่อกัน คนโสดก็มีเสน่ห์และได้พบเจอคนที่ถูกใจในระหว่างเดินทาง หรือมีคนแนะนำให้รู้จัก หรือไปทางไหนคุณจะโดดเด่น หรือมีเสน่ห์ในหมู่เพื่อน ด้านการเงินคุณยังมีใช้จ่ายดี ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องความตึงเครียดเส้นแขนขา ดูดวงท่านที่เกิดราศีกัน หากท่านใดที่เจ็บป่วยวันนี้อาการจะดีขึ้น มีความสุขใจมากขึ้น เรื่องการเงินคุณยังมีใช้จ่าย ด้านความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วหรือมีคู่รัก ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ ต้องห่างกันบ้าง เช่นคู่ของคุณอาจจะไปทำงานไกลสำหรับคนโสดก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันไม่ทันตั้งตัว ดูดวงท่านที่เกิดราศีตุลวันนี้คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินเยอะพอสมควร หรือแผนอะไรเอาไว้ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ด้านการเงินคุณมีเรื่องใช้จ่ายเยอะ และมีภาระต่างๆที่ต้องใช้จ่ายวางแผนให้ดีๆนะคะ ด้านสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องสมองหรือการพักผ่อนน้อย ด้านความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือมีคู่รัก ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังคุยกันได้ดีสำหรับคนโสดหากคุณเล็งใครอยู่เขาอาจจะหายหน้าไป หรือความรักมันทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง ดูดวงท่านที่เกิดราศีพิจิก เป็นวันที่คุณต้องมานั่งคิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องอนาคตว่าจะยังไงต่อไป หรือการวางแผนชีวิต ในเรื่องของการงานรวมถึงการใช้จ่าย การเงินและการลงทุน เรื่องการเงินวันนี้คุณจะวิตกกังวลมากเป็นพิเศษ หรือมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินใช้ทองมากพอสมควร ด้านความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่รักแล้ว เป็นวันที่คุณต้องคิดวิตกกังวลมากเกี่ยวกับเรื่องคู่ครอง อาจจะเป็นห่วงหรือคู่ของคุณอาจจะต้องเดินทางไกลหรืออยู่ห่างกัน หรือคู่ของคุณเจ็บป่วยไม่สบายสำหรับคนโสดก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณคิดถึงคนที่คุณรู้สึกดี ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องดวงตา การกินอาหารหรือว่าท้อง ลำไส้ ดูดวงท่านที่เกิดราศีธนู เป็นวันที่คุณต้องใช้จ่ายเงินเยอะมากเลย หรือวันนี้คุณจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ ท่านใดที่มีครอบครัวหรือมีคู่รักแล้ว ช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้ง หรือคู่เจ็บป่วยไม่สบายสำหรับคนโสด ช่วงนี้อย่าเพิ่งมีใคร เพราะความรักมันจะทำให้คุณมีปัญหา หรือคนที่เข้ามาจะมีคู่อยู่แล้ว หรือว่านำปัญหามาให้ด้วย